ยท่านผู้ชมเอ้ยเขาได้แล้วเขากะละมังมึงติละแต้วแววเขาไปในกะละมัง มันแมนบ่นี่ที่มันแมนบ่ สิเป็นควายสิเป็นอิหยังนั่นออกมา โอ้ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะพบกับช่องเกษตรHomdin Channel แล้วค่ะเนาะ กำลังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะตอนเย็นๆค่ะ หลังจากปล่อยน้องงัวไปแล้วค่ะก็ ลงกินข้างล่างค่ะเนาะแล้วเลี้ยงน้องควายเฮาเขาจะไม่แอบเบิ่งน้องเตี้ยวแววเนาะค่ะเนาะ ลักเล่นน้ำแล้วก็ละมังน้องงัวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปลักเล่นน้ำแล้วก็ละมังเขาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขาเปิดไปให้น้องงัวกินเนาะค่ะเนาะ น้องเตี้ยวแววของเขาไปลักเล่นน้ำเขาในกะละมังเนาะค่ะเห็นบ่ค่ะ สิลงกะละมังพุ่นเนาะค่ะมันสิหูลงได้บ่โตเพิ่นก็ใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพิ่นสิลงน้ำในกะละมัง เตี้ยวแววเอ้ย คือเฮ็ดจังซั่นเนาะ น้องงัวเพิ่นออกลงไปข้างล่างเนาะค่ะเนาะ น้องแต้วแววได้โอกาสเนาะค่ะ มาลักเล่นน้ำในกะละมังเขา สิลงหัวนอนในกะละมังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แต้วแวว เฮ็ดหยังนั่น แต้วแววเอ้ยเฮ็ดหยังนั่น นี่ค่ะ เพิ่นพูดมักเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มักเล่นน้ำแห้งๆค่ะเปิดน้ำสักกะละมังไว้บ่ได้เนาะค่ะคันเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นต้องเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะนี่ค่ะ เนี่ยแต้วแววของเฮานี่ คันลงได้ไม่สิลงเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นถังผสมปูนเนาะค่ะเนาะถังใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก้าวขาเพิ่นสิเข้าเพิ่นก็เข้าบ่ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยต้องเอาหัวมุดมุดมุดลงไปเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แต้วแววเฮ็ดหยังนั่น น้องงัวกินน้ำบ่ได้แล้วนี่ เปิดน้ำไปเต็มเนาะค่ะเนาะได้โอกาสน้องแต้วแววเห็น จัดการเลยไปเล่นน้ำเขาแล้ว คือสิบ่ไปใส่แล้วนะคะมื้อนี้นี่ค่ะ ได้โอกาส โอ้ยจังได๋จังเฮ็ดจังซั่น เสร็จน้องงัวมาไล่เด้อท่านี่เด้อ ถูถูแล้วส้นตา เป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะค่ะเป็นกะละมังที่มันบางๆเนี่ยก็คือสิแตกเนาะค่ะ แต่แววของเฮานี่ มุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว โอ้ยเป็นแม่นสิคัก แล้วแววออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะถึกเซนะ ออกมาเลย เดี๋ยวเปิดประตูหัวได้นะมาเท่นี่ ไม่ขี้ดื้อนะ เปิดประตูค่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะถึกเซนะเร็วๆออกมา เล่นดื้อได้เนี่ย เล่นน้ำเขาแล้วใช้เปิดประตูหัวอีก แม่นี่ค่ะ เอ้ยเพิ่นสองตัวก็ยืนแนมน้องเต้วแววเล่นอยู่นะคะเนาะนี่ค่ะ แววเพิ่นกับเอ้ยเจ้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ยืนแนมเต้วแววเล่นน้ำ สิเปิดหัวพร้อมเนาะค่ะเนาะนะ นี่ค่ะ สิเปิดหัวพร้อม แล้วปักขี้ดื้อแท้ สิถือแสใหญ่แล้วบัดเทนี่ บ่ได้ออกจากกะละมังน้ำดอกเด้อนั่นเด้อ ฮะ สิถือแสได้บัดเทนี่เขาสิกินได้บ่น้ำบัดเทนี่ไปเล่นน้ำแล้วกะละมังเขา มึงมวนเพิ่นคักเลยบัดเทนี่ ออกมาเลย แต่แวว ถือแสใหญ่นะ เล่นแล้วก็สิเปิดประตูหัว นั่นหาทางเขาได้บ่ทันหาทางเขาสวน หาทางเขาสวนได้บ่ทันนี่ พูนสะเงือสะแง่แหละ ไก่ถือแสใหญ่แล้วนี่พูน เล่นเล่นดื้อเล่นเล่นส้นเลย นั่นสิเปิดประตูเนาะค่ะเนาะนะสิเปิดประตู แสใหญ่แท้ๆเนาะมาเทนี่ ออกมาเลย โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยเขาได้แล้วเขากะละมังมึงติดละแต่แววเขาไปในกะละมัง มันแมนบ่นี่ที่มันแมนบ่ สิเป็นควายสิเป็นอิหยังนั่นออกมา โอ้ยเดี๋ยวแม่นเนาะนี่เนาะ เอ้ยเพิ่นงงแล้วค่ะเนาะเอ้ยเพิ่นงง โอ้ยเอ้ยเจ้างงเอ้ยแววก็งงแต่แววเล่นขี้ดื้อ ออกมาเลย ความพยายามแล้วค่ะเนาะสิเขากะละมัง เออควายหน่อยตัวนี้คือสิมาดื้อแท้นอ เลาะอีหันนั่นเนาะค่ะ สิเขากะละมังความพยายามของเพิ่นเนาะค่ะนี่ โอ้ยมันจุงเขาได้บ่กะละมังกับอันในโต้น่ะมันซ้ำกัน แตกก็แตกวันนี้ละสิได้ถือแสใหญ่ เอ้อ พยายามอยู่เนาะค่ะสิเขากะละมังเดี๋ยวสิไปเอาเพิ่นออกมาก่อนแล้วกะละมังสิแตกเนาะค่ะ เนี่ยนานนานนานนะที่ถือแสเนาะค่ะเนาะแลนปิดเลย ที่ถือแสแลนเลยบัดนี้เนาะ เออ เล่นบ่เขาเรื่องเลย เบิ่งโตเจ้าของแน่สิไปเขากะละมังนะมันสิเข้าได้ที่ไหนล่ะ เงื้อแต่แหวว หืม นี่เบิ่งโตแน่นั่นกับกะละมังมันซ้ำกันล่ะโตกับกะละมังนั่น ฮะ เล่นดื้อ มันจะมีน้องงัวกินบ่ได้แล้วน้ำมันก็ต้องเป่าถิ่มแล้วทีนี้ น้ำเต็มกะละมังใหญ่เลย ที่ถือแซ่แล้วบัดทีนี้ เล่นส้นบ่เขาเรื่องเลยแต่แววของเฮานี่ อู้น้องงัวเฮาอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องงัว เฮาสิไปเอาเพิ่นขึ้นมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เกี่ยวเขาหน้าปังเพิ่นนำเนาะค่ะอยู่ข้างล่าง นี่ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ท้องฟ้าก็สดใสแห้งเนาะค่ะเนาะฮ้อนฮ้อนที่สุดเนาะค่ะฮ้อนแห้งแห้งเนาะค่ะ นี่ค่ะเจ้าขาวเพิ่นก็ฮ้องหาหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะผูกเพิ่นไว้เนาะค่ะเจ้าขาวนี่ปล่อยบ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นสิขี้โกงแหน่ไปหาส้นงัวเขาสิผูกเนาะค่ะเราก็เลยต้องผูกเพิ่นไว้เนาะจ้ะ ค่ะเดี๋ยวสิไปเอาน้องงัวขึ้นมาก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะมาหาน้องเต้แววใหม่ เนาะค่ะ ค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณเกือบสิ5 โมงเย็นแล้วเนาะค่ะ แดดยังบ่ทันได้อ่อนเลยค่ะแดดยังแห้งอยู่ค่ะ ยังหอนแห้งอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะน้องควายเฮากะ บ่ทันได้ออกจากห่มอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะ ฮ้อนฮ้อนค่ะนี่ค่ะ เพิ่นยังหากินอยู่ใต้ห่มขาวเฮานี่แหละค่ะ บ่ยอมออกจากห่มเลยค่ะว่า มันหอนเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็หากินอยู่ใต้ห่มขาวเฮานี่แหละค่ะ ก็ห่มขาวเฮาก็เย็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะมีลมเนาะค่ะมื้อนี้มีลม ค่ะ ก็ สิเย็นแน่เนาะค่ะ แต่ว่าเวลาออกแดดเนาะค่ะก็สิฮ้อนคือเก่าเนาะค่ะ น้องควายเฮาก็หากินอยู่ในห่มนี่แหละค่ะ ออกแดดได้แป๊บนึงก็แล่นเข้าห่มเนาะค่ะเพราะว่ามันฮ้อนเนาะค่ะ เพราะว่าแต่น้องงัวน้องควายเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะน้องงัวคือกันเนาะค่ะเนาะ หากินแป๊บนึงก็ต้องแล่นเข้าห่ม เที่ยวกินแต่น้ำเนาะค่ะ เหมือนคนเนาะค่ะเนาะฮ้อนก็กินแต่น้ำน้องงัวน้องควายคือกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ว่า ค่ำ กันยังแดดยังบ่ทันได้ยอมมาเนี่ย อ่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะน้องงัวเพิ่นก็สิได้อยากกินน้ำเนาะค่ะหากินน้ำ โอ้ กะละมังที่แต้วแววเพิ่นเล่นแล้วเนาะค่ะน้องงัวเพิ่นสิมากิน มันได้เปลี่ยนอยู่บ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้องแต้วแววเพิ่นเอาหัวจุ่มน้ำลงไปแล้วเนาะค่ะ โอ้เพิ่นสิกินได้บ่ ว่าสิเปลี่ยนยังทันได้เปลี่ยนน้ำเนาะค่ะ น้องงัวเพิ่นก็มาก่อนเลยค่ะ เพิ่นไหลมาจากข้างล่างเนาะค่ะเนาะไปไกลค่ะ ไปแล้วก็ลงไปอยู่ไกลก็เลยก็ไปไหลเพิ่นขึ้นมาไกลๆค่ะเวลากลับบ้านจะได้ง่ายเนาะค่ะ น้องงัวเพิ่นก็ยังกินได้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต้วแววนี่ บ่ได้เลยค่ะเพ้อบ่ได้ค่ะเพราะอากาศมันร้อนเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะค่ะน้องแต้วแววของเฮา ถ้าอากาศร้อนๆนี่บ่ได้บ่ว่าจะอยู่ในคอกหรือว่าอยู่ข้างนอกค่ะ เห็นน้ำในกะละมังในคุก็สิเอาหัวจุ่มน้ำจุ่มกะละมังจุ่มคุ เล่นน้ำเนาะค่ะน้องแต้วแววของเฮานี่ขี้ร้อนเนาะค่ะ มักนอนน้ำค่ะ เดี๋ยวจุ่มน้ำในกะละมังก็หากินหญ้าสบายใจไปเลยนะคะน้องแต้วแหววของเรา มันก็สิคลายร้อนของเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะมันบ่มีน้ำให้ลงตอนนี้เนาะค่ะเนาะก็มีแต่อยู่คลองเนาะค่ะก็มันยังบ่ทันได้พาเพิ่นไป เพิ่นเห็นน้ำในกะละมังหลายเพิ่นก็จัดการเลยเนาะน้องแต้วแหววของเรานี่ แต้วแหวว บ่ยอมออกจากฮ่มเลยนะ ทำแล้วแล้วสิได้พากลับคอกแล้วค่ะเนาะ เบิ่งเนี่ยอาบน้ำในกะละมังนี่มันเป็นจังได เป็นจังไดอาบน้ำในกะละมัง นี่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  สิได้ตีเลยสอบหัวส้นนี่บ่เอาเนี่ย บ่เอาเด้สอบหัวส้นๆนี่ เพราะว่ามันเจ็บเธอใหญ่แล้วเธอโตแล้วเธอบ่เป็นเด็กแล้วเห็นปะ มีเขาแล้วมันก็จะเจ็บเล่นคือเด็กๆไม่ได้แล้ว หมูบ่ นี่ค่ะ น้องกินเต็มมาบ่อยากเล่นนำแล้วค่ะ น้องกินเต็มย่าน <laughs> มันมีเขาเนาะค่ะเนาะ มันสิสอบหัวถูถูถู ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวของเขา กินหญ้าก็ดีเนาะค่ะนี่ค่ะเล่มหญ้าดีดีเนาะค่ะนี่ค่ะ แต่แวว แล้วสิพาไปนอนน้ำคลองอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก่อนเขาคอกเนาะค่ะนี่ค่ะ บ่นอนบ่ได้ดอกเตี้ยวแววสินอนบ่หลับแล้วค่ะ นี่ค่ะคันบ่นอนก็ไปหอดคอกก็ไปเล่นน้ำในคูอีก ในถังอีกเนาะค่ะเนาะที่ตักไว้เพิ่นกิน บ่ได้อากาศมันร้อนเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่เดียวค่ะให้ค่ำให้แจ่มเนาะค่ะเนาะท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ท้องฟ้า ยิ่งค่ำก็ยิ่งแจ่มเมฆก็แห้งแต่บ่มีเนาะค่ะนี่ค่ะ สดใสแห้งเนาะค่ะนี่ค่ะ ก็ยังไข่ที่มีห่มผ้าของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้เซาห่มเนาะค่ะ บ่มีห่มผ้าเนี่ยโอ้ยจะสิอยู่จังไดเนาะค่ะเนาะ ร้อนเนาะค่ะได้เซาห่มเนาะค่ะนี่ค่ะ เซาห่มอยู่ใต้ห่มผ้าของเฮานี่แหละค่ะ ก็เลยบ่พากันยอมออกจากห่ม ค่ะ หากินอยู่ใต้ห่มผ้า ก็สิเย็นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเลยบ่ยอมออกเนาะค่ะ ค่ะแล้วเฮาก็ขอจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะช่องของเฮาค่ะเกษตรน้องดิน Channel ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ